พอบอลไม่มีเตะก็ต้องบอกว่าช่วงนี้ fake news หรือข่าวปลอมกำลังระบาดอย่างหนักอย่างมากแม้แต่วงการลูกหนังกันโดนเยอะเหมือนกันโดยเฉพาะช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาดังนั้นวันนี้ขอบสนาม special เรื่องเฟี้ยวเลี้ยวมาเล่าจะขอเอาที่มาที่ไปของ fake news ในรอบสัปดาห์นี้มาให้ดูกันว่ามีข่าวไหนกันบ้างนะครับ เริ่มจากข่าวแรกดีบาล่าติดโควิด สิบเก้า คือแน่นอนว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาข่าวดังสะเทือนวงการทุกวงการจะหนีเรื่องไหนไปไม่ได้นอกจากโควิด สิบเก้า เรื่องนี้ไม่เว้นแม้แต่วงการฟุตบอลซึ่งตอนนี้นะครับมันก็ลามหนักถึงขั้นหลายลีกดังทั่วโลกต้องเลื่อนการแข่งขันออกไปแล้วก็มีนักเตะหลายคนที่ติดเชื้อหนึ่งในนั้นก็คือดานิเอเล่รูกานีแนวรับของยูเว่ซึ่งพอทัพไอมาลายแถลงว่ารูกานีติดเชื้อก็ทำให้นักเตะและทีมงานสตาฟโค้ชทั้งหมดต้องกักตัวเองเพื่อรอดูอาการซึ่งไอระหว่างที่อยู่ในช่วงกักตัวนี่แหละครับก็มีข่าวจากเอลนาซิอองนาวสื่อของประเทศเวเนซุเอลานั่งเทียนเขียนข่าวขึ้นมาว่าดีบาล่าก็ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เหมือนกันจนทำให้คนอื่นแตกตื่นกันไปใหญ่เพราะดาวยิงทีมชาติคนนี้ถือเป็นแข้งดังตัวชูโรงอันดับต้นๆของทีมชาติสุดท้ายคือฮากันได้แป๊บเดียวก็ถูกดับเทียนลงไปเป็นที่เรียบร้อยในตัวของดีบาล่าเองหลังพี่แกออกมาทวิตเตอร์ว่าสวัสดีครับแฟนๆทุกคนครับผมขอยืนยันว่าผมสบายดีและกำลังกักตัวเองอยู่คนเดียวด้วยความสมัครใจขอบคุณสำหรับข้อความให้กำลังใจทั้งหลายแต่ผมยังสบายดีและก็หวังว่าพวกคุณจะสบายดีเช่นกันไม่เอาข่าวปลอมเด้อ สอง โอบาเมยองติดโควิด สิบเก้า ในเคสของโอบาเมยองมันก็คล้ายๆกับดิบาล่าเลยครับเพราะนับตั้งแต่อาร์เซนอลออกมา confirm ว่ามิเกลอาร์เตต้ากุนซือพวกเขาติดเชื้อไวรัสโคโรนามันก็มีข่าวเต้าขึ้นมาเพียบว่านักเตะปืนใหญ่คนนู้นคนนี้คนนั้นก็ติดแต่ดูที่จะโดนหนักสุดนะจนหลายคนแอบหลงเชื่อนั่นคือปีแอร์เอมริกโอบาเมยองซึ่งที่มามันก็เริ่มจากสื่อโซเชียลไม่ใช่สื่อหลักเจ้าหนึ่งดันอ้างว่าสกายสปอร์ต confirm ว่าหัวหอกทีมชาติกาบองคนนี้ติดเชื้อทั้งที่จริงๆสกายยังไม่ได้รายงานส้นตีนอะไรทั้งนั้นแต่ก็มีคนเอาไปแชร์ต่อกันเพียบทำให้หลายคนหลงเชื่อสุดท้าย fake news ข่าวปลอมมันก็คือ fake news ฮือฮากันได้แป๊บเดียวก็โดนดับเทียนทุกวันนี้โอบาเมยองยังใช้ชีวิตปกติดีอัพ story ไอ จี กินเที่ยวรัวๆระหว่างที่พรีเมียร์ลีกเลื่อนการแข่งขันออกไปแล้วเรื่องที่สาม Messi ช่วยเหลือ Ronaldo นี่เป็นเรื่องราวสุดแสนจะ feel good ว่าลีโอเนล Messi กัปตันทีมบาร์เซโลนาเตรียมเข้ากระเป๋ากว่าสี่ล้านยูโรเพื่อประกันตัว Ronaldo ให้พ้นคุกที่ปารากวัยจากคดีปลอมแปลงพาสปอร์ตแต่ฟังดูเพลินๆนะครับทำไมมันดีซึ้งเสียจริงเชียวเพราะเหยินน้อยมีส่วนอย่างมากในการปลุกปั้น Messi และวันนี้น้อง Messi ก็อยากจะตอบแทนพี่ดินโญ่ feel good สุดๆแต่มันคือข่าวปลอมเว้ยซึ่งที่มาที่ไปของเรื่องนี้มันก็เริ่มจากสื่อโซเชียลที่ไม่ใช่สำนักข่าวหลักอีกนั่นแหละครับพอโพสต์ข่าวนี้ลงไปและก็บอกว่าที่มามันมาจากอาร์ตสื่อดังของสเปนทำให้คนหลงเชื่อและก็แชร์ต่อกันไปเยอะมากมายเพราะอย่างที่บอกครับมันเป็นเรื่อง feel good ที่สุดแสนจะโรแมนติกแต่พอเข้าไปดูที่เว็บไซต์อาร์ตสื่อที่โดนอ้างกลับไม่มีข่าวนี้อยู่เลยและอีกอย่างหนึ่งที่เราควรจะตระหนักก็คือคดีที่ Ronaldo โดนมันไม่สามารถประกันตัวได้ต่อให้เรามีเงินเป็นพันๆล้านก็ประกันตัวไม่ได้ถ้าไม่ติดคุกประเทศไทยซึ่งเรื่องราวนี้นะครับผมบอกเลยมันทำให้ผมได้พบเพื่อนใหม่คนหนึ่งซึ่งมันต่อยอดมาจากเรื่องราวที่เราทำคลิป Ronaldo กันทั้งคู่สุดท้ายที่เหมือนจะมีดราม่าแต่กลายเป็นว่ามิตรภาพดีๆเกิดขึ้นในอีกสองคลิปนี้ว้ อาทะลูกหนังเป็นเพื่อนกับขอบสนามได้ก็เพราะคลิปโรนัลดินโญ่นี่แหละครับเอออย่างน้อยๆมันก็มีข้อดีเว้ย เรื่องสุดท้ายพี่โดเปลี่ยนโรงแรมเป็นโรงพยาบาลดูแลคนป่วยโควิดไม่คิดเงินนี่เป็นข่าวเรียกยอดไลค์ยอดแชร์กระหึ่มบึ้มโลกประจำวันนี้เพราะมันมีข่าวว่า Ronaldo กัปตันทีมชาติโปรตุเกสจัดการเปลี่ยนโรงแรมของตัวเองในบ้านเกิดให้เป็นโรงพยาบาลชั่วคราวเพื่อรับมือสู้กับไวรัสโควิด สิบเก้า และคนป่วยจะไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเลยสักบาทเพราะพี่โดจะเป็นผู้รับผิดชอบออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมดแถม Ronaldo ยังจ่ายค่าแรงคุณหมอและเจ้าหน้าที่ทุกคนอีกด้วยเรียกว่าโคตรหล่อซึ่งอัตราความน่าเชื่อถือของข่าวนี้มันก็มีสูงมากเพราะสื่อที่รายงานเป็นสื่อหลักทั้งหมดและสื่อหลักสเปนอย่างมาก้ามันทำให้คนเชื่อถือมากว่ามาจากมาก้าไม่น่าจะปลอมแต่จากนั้นก็มีกลิ่นตุๆนะครับเกิดขึ้นวัดมาก้าจัดการลบข่าวนี้ทิ้งออกไปจากเว็บไซต์เป็นที่เรียบร้อยซึ่งตอนนี้ก็ยืนยันชัดเจนแล้วว่าไอ้ข่าว Ronaldo สร้างโรงพยาบาลมันไม่เป็นความจริงมันเป็น fake news ซึ่งเรื่องนี้มาก้าก็เสียหมาไปไม่น้อยที่ปล่อยข่าวนี้ออกมาโอ้โหต้องบอกว่าข่าวนี้ข่าวเดียวนะครับลำบากแฟนเพจลำบาก YouTube ลำบากสำนักข่าวกีฬาแทบจะทั่วโลกเลยเล่นกันหมดดังนั้นนะครับอยากให้ชาวขอบสนามที่ฟังคลิปนี้อยู่ดูแลตัวเองดูแลสุขภาพให้ดีๆและก็ติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดรวมทั้งตรวจสอบด้วยว่ามันจริงหรือไม่จริงนะครับและนี่คือขอบสนาม special หากดูแลเฟียวฟาวเอื้อมนิ้วยาวๆมากดไลค์ให้เราด้วยเด้อ สนับสนุนโดยตุ่มตามขนมอบกรอบรสข้าวโพดโคตรอร่อยพร้อมปลดปล่อยให้ลิ้มลองแล้ววันนี้ทุกร้านค้าดังทั่วประเทศ